สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ลายมือที่มีเครื่องหมายหลักฐานเกิดขึ้นคู่กันนั้น ไม่ใช่ความผิดปกติแต่อย่างใด แต่กลับเป็นผลดีที่แสดงให้เห็นว่านี่เป็นมือที่มีหลักฐานทั้งภายนอกและภายใน หากเกิดขึ้นกับมือข้างเดียว จะหมายถึงโชคลาภและความมั่นคงระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากเกิดขึ้นในมือทั้งสองข้าง โชคลาภย่อมทวีคูณมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นวาสนาที่ฟ้าลิขิตให้ และตัวเองก็สามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองได้อีกด้วย และมักเกิดขึ้นกับมือที่ถือครองสมบัติยาวนานจนสามารถส่งต่อไปถึงลูกหลาน เป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวได้เห็นลูกหลานเติบโตในวันข้างหน้า ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม